ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน วันนี้คลิปนี้นะครับก็มีเหรียญชนิดห้าบาท ที่ไม่ปกติ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กแบบหนาของรัชกาลที่เก้า ปีพศอะไร ปีพศอะไรก็ไปติดตามรับชมกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ผิดปกติก็คือมีสีทองแดงเกินเข้ามานะครับ ตรงเลขพศนะครับ มีสีทองแดงเกินเข้ามา เหรียญนี้ก็เกิดจากการผลิต ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้น เนื่องจากว่ามีความผิดปกติเล็กน้อย ก็เลยไม่มีราคา ประมาณนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทต้นๆนะครับ แต่ถ้าเยอะๆเข้ามาประมาณนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพันทีเดียวนะครับเหรียญแบบนี้ก็เกิดจากการผลิตผิดพลาด มาให้ข้อมูลให้คนรุ่นใหม่ นักสะสมคนรุ่นใหม่ได้ชม เอฟ ซี ได้ชมแล้วก็คนชอบเหรียญนะครับ พบเจอนะครับ ถ้าพบเจอลักษณะแบบนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับ สามารถเก็บได้ มีราคาแน่นอนในอนาคตนะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็พบเจอก็นำมาทำคลิปให้เป็นตัวอย่างให้แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านตลอดไป ทุกคนก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญไปคัดหาจัดเก็บนะครับ เพื่อที่จะนำไปขายเป็นรายได้เสริมให้ค่าขนมลูกหลานไปโรงเรียนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ